สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญรายเดือน ของข้าราชการบำนาญผู้รับบำนาญ ปี สองห้าหกแปด มา อธิบายให้ฟังครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลางครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางจะได้กำหนด วันจ่ายเงิน บำนาญรายเดือนของข้าราชการผู้ผู้รับบำนาญ ทุกปีครับ ปี สองห้าหกแปด กำหนดวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนข้าราชการบำนาญดังต่อไปนี้ครับ เดือนมกราคมครับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ เดือนมีนาคมครับ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด เดือนเมษายน ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด เดือนพฤษภาคม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด เดือนมิถุนา วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เดือนกรกฎาคม ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด เดือนสิงหาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด เดือนกันยายน ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด เดือนตุลาคม ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด เดือนพฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด และเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ก็วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ หากเดือนใด มีการเปลี่ยนแปลงวันโอนเงินบำนาญให้ข้าราชการบำนาญกรมบัญชีกลางก็จะแจ้งล่วงหน้าครับ ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ในกรณีมีมติคณะรัฐมนตรีกำหนด วันหยุดราชการเพิ่มเติมในช่วงปลายเดือนนั้นๆ หากเดือนใดมีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมในกรณีใดก็แล้วแต่ ก็จะทำให้วันโอนเดิมที่กำหนดไว้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ